สวัสดีครับ BlurFootball รายการที่ไม่ได้โฟกัสแค่ฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของโปรเจกต์ New St. James Park ที่สุดอลังที่กำลังจะเกิดขึ้น ยูฟาเบตเว็บนี้อย่างตึงเลยครับจาน @UFABet แอดเลยการันตีมั่นคง สมัครใหม่แจกโบนัส 100% นอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของนิวคาสเซิลครับในฤดูกาลนี้อาจจะมีสะดุดกันไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับที่ขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้แบบนี้ลุ้น top four กันได้ยาวๆจนจบฤดูกาลเลยครับโอเคแหละว่าอาจจะมีเสมออะไรกันไปบ้างแฟนนิวคาสเซิลอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหอะไรว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่ก็ไปพลาดนู่นพลาดนี่ใจเย็นๆครับทีมเนี่ยเพิ่งจะกลับมาสู่การพัฒนาครับไปมืดในยุคของไมค์แอชลีย์มานานนี่เป็นยุคของเจ้าชายบินซอมานค่อยๆปรับกันไปนะครับมาขนาดนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็สุดว้าวกันแล้วนะครับผมแต่อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะพูดถึงในวันนี้ครับนอกเหนือจากเรื่องของการซื้อทีมการพัฒนาทีมแล้วก็การซื้อนักเตะเนี่ยคือเรื่องของการที่จะขยายสนามครับทางด้านของ Daily Mail ครับก็รายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้ซื้อพื้นที่บริเวณหลังอัฒจันทร์ฝั่งกอโรเกตเอ็นนะครับเพื่อจะเตรียมขยายสนามแล้วก็จัดทำ fan zone ในอนาคตด้วยนะครับเดิมทีครับพื้นที่ดังกล่าวนี้ครับด้านของไมค์แอชลีย์เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้ขายให้กับ Helios Real Estate และก็ Marico บริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับเมื่อ4ปีก่อนไปแล้วซึ่งเมดราดโกดูซี่ครับซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ในการเจรจาครั้งนี้เนี่ยใช้เวลานานนับปีครับกว่าจะตกลงกันได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการประกาศออกมาเลยนะครับการซื้อที่ในครั้งนี้ครับเป็นการรองรับความต้องการของแฟนๆครับที่มันจะมีมากขึ้นหลังจากการเทคโอเวอร์ด้วยนะครับก็ต้องยอมรับแหละว่าหลังจากที่เจ้าชายบินซาลมานเทคโอเวอร์ได้เนี่ยโหกระแสของนิวคาสเซิลกลับมาดีมากๆทั้งผลงานในสนามแล้วก็แฟนบอลรู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สโมสรนะครับจะสามารถจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงเนี่ยมันต้องมาดูกันต่อครับคือไอ้ขอซื้อได้แหละแต่ต้องมาดูว่าจะจัดสรรปันส่วนอย่างไรนะครับแล้วก็มีข่าวคราวจากคีธดาวนี่นะครับว่าทีมเนี่ยกำลังจะมีการสร้างสารคดีผ่านทาง Amazon Prime ด้วยนะครับโดยจะเจาะเส้นเรื่องไปที่การ Take Over แล้วก็การลุ้นแชมป์คาราบาวครับรวมถึงพื้นที่การลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการถ่ายทำเพราะครั้งหนึ่งในอดีตครับ10ปีที่แล้ว10กว่าปีนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยเคยทำหนังเรื่องหนึ่งครับจริงๆอ่ะก็คือเขาไม่ใช่สถานที่ในการทำแหละในเรื่องของโกจำได้ไหมครับซานติอาโกมูเนสตอนนั้นโอ้โหอย่างโด่งดังเลยนะครับมีการทำเรื่องทำราวของมูเนสเนี่ยที่เดินทางจากอเมริกาแล้วก็กลายเป็นนักเตะสุดยอดของนิวคาสเซิลแล้วก็ไปมีชื่อเสียงในภาคต่อๆไปไปอยู่กับเรอัลมาดริดอะไรพวกนั้นแล้วก็คราวนี้ครับ Amazon Prime นั้นจะมาทำสารคดีเกี่ยวกับนิวคาสเซิลในการเทคโอเวอร์ทีมอีกครั้งนึงนะครับนิวคาสเซิลนะครับผมตอนนี้นะครับสโมสรเนี่ย130 ปีแล้วนะครับก่อตั้งเมื่อ 9 ธันวาคมในปี 1982 ครับณตอนนี้ครับเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยจุคนดูได้ 12,305 ที่นั่งนะครับ 100% นะครับมีใครเป็นเจ้าของบ้างครับ Public Investment Fund นั้นเป็น 80% ครับ RB Sport and Media เป็น 10% แล้วก็ PCP Capital Partner ที่ 10% ครับคนที่เป็นประธานสโมสรนั่นคือยาซินอัลรูมายานนะครับแต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสูงสุดก็คือ เจ้าชายบินซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับผมเดิมทีครับเซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมผู้ที่เคยเช่ามานะครับในปี 1880 ถึง 1884 เนี่ยเป็น Newcastle Rangers FC ครับจากนั้นมาครับก็เป็น Newcastle West End FC 1886 ถึง 1892 แล้วก็เป็น Newcastle East End FC ในปี 1892 ครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับพอ Newcastle United FC เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1892 ถึงปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เซนต์เจมส์พาร์คกันมานะครับผมจริงๆเนี่ยก็นี่คือเรื่องของผู้เช่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่ออะไรกันในบ้างนะครับแต่ถ้าถามว่าณตอนนี้ครับรูปปั้นทางฝั่งของ Southwest Corner of St. James Park เนี่ยที่เกิดขึ้นในปี 2016 เนี่ยเป็นรูปใครก็คืออาลันเชียเลอร์ต้องว่าโอ้โหสุดจัดมากๆครับถ้าดีใจแล้วชูมือขึ้นแบบนี้นะครับผมปัจจุบันครับ สนามนิวคาสเซิลครับก็ถือว่าใหญ่เป็นอันดับที่ 8 ของอังกฤษนะครับผมแล้วก็มีขยายสนามกันมาตั้งแต่ปี 2000 แล้วก็ก่อนอันนี้เคยมีข่าวลือว่าต้องการที่จะขยายสนามนะครับเซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมก็เคยจุคนได้ในราวๆ 30,000 ถึง 40,000 ที่นั่งครับแต่ว่าก็มีการปรับปรุงกันไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็น่าเสียดายครับที่ก่อนฟุตบอลโลก 1966 เนี่ยจะเริ่มบริเวณสนามเนี่ยถูกประเมินว่าไม่พร้อมครับแล้วก็ไม่ถูกพัฒนาเพียงพอทำให้พวกเขาหมดสิทธิ์เป็นสนามที่ใช้ในการจัดฟุตบอลโลกในคราวนั้นนะฮะต้องบอกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากครับแผนการขยายสนามแล้วก็ปรับปรุงสนามเนี่ยมีอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าก็ไม่เคยถูกนำมาใช้จริงครับจนกระทั่งถึงยุค 90 นะครับที่เซอร์จอห์นฮอลล์เนี่ยมาเทคโอเวอร์สโมสรจากนั้นครับปี 1993 เนี่ยก็มีการขยายให้เป็น 36,610 ที่นั่งนะครับแบบที่นั่งทั้งหมดด้วยนะในตอนนั้นเพื่อรับรองศึกยูโร 96 ที่อังกฤษนั้นเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ศึกในยูโร 96 ครับถ้าใครเกิดทันหรือเคยดูเนี่ยเซนต์เจมส์พาร์คใช้เป็นสนามแข่งขัน 3 นัดครับต่อมาเนี่ยก็เป็น1ใน 6 สนามของฟุตบอลอังกฤษที่รับเลือกจากฟีฟ่าในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2012 อีกด้วยนะครับผมครับโอเคแหละครับคนอาจจะนึกถึง Tottenham Hotspur Stadium London Stadium Old Trafford เอ่ย Etihad Stadium อะไรพวกนี้ครับแต่เซนต์เจมส์พาร์คก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่าพอมีข่าวคราวนะครับว่าจะทำการซื้อที่ดินติดกับสนามเซนต์เจมส์พาร์คแล้วก็กลับมาสู่อ้อมอกเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนรู้สึกว่า ดีใจมากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางไมค์แอชลีย์ที่ได้บอกไปต้นคลิปไงว่าไมค์แอชลีย์เขาขายไปแต่ว่าทางกลุ่มของ Public Investment Fund เนี่ยก็ซื้อกลับมาได้นะครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้จะทำอะไรอย่างไรบ้างครับซึ่งกำลังโฟกัสไปที่การปรับปรุงพื้นที่ด้านหลังของอัฒจันทร์ฝั่งกาโรเกตอย่างที่ได้บอกไปครับแล้วก็เป้าหมายระยะยาวเนี่ยคือพัฒนาพื้นที่ไปร่วมกับอัฒจันทร์ด้วยนะครับนอกจากนี้พวกเขาเนี่ยอาจไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ตรง Strawberry Place สำหรับการขยายความจุเลยก็ยังได้ครับหากเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเอื้ออำนวยไปนะครับไม่ว่าไงก็แล้วแต่ครับ เจ้าของนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการซื้อพื้นที่ผืนดังกล่าวกลับมาหลังไมค์แอชลีย์ครับเจ้าของคนก่อนเนี่ยขายให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไปราวๆ9ล้านปอนด์เมื่อ4ปีที่แล้วครับการตัดสินใจของแอชลีย์ทำให้แฟนบอลเนี่ยกังวลว่าพื้นที่ดังกล่าวจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นออฟฟิศและก็อพาร์ตเมนต์ทางด้านของเมดาโกรูซี่ครับเจ้าของร่วมเนี่ยก็เป็นผู้นำทีมเจรจานะอย่างที่ได้บอกไปครับว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดึงกลับมาได้ครับเพราะว่าจำกันได้ไหมครับว่าสนามเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเปลี่ยนชื่อเป็น Sport Direct Arena นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนชื่อที่ไมค์แอชลีย์เนี่ยเป็นคนทำนะครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยโดนด่ายับเลยครับว่าเป็น Sport Direct ในตอนนั้นนะครับโอ้โหคนเนี่ยบ่นกันยับเลยว่าอะไรครับเนี่ยมันเป็นอะไรสุดท้ายนะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหตอนที่แกะชื่อเซนต์เจมส์พาร์คออกไปเนี่ยแฟนบอลแบบดราม่ากันหนักเลยก็ทำไมเปลี่ยนเป็น Sport Direct ชื่อบริษัทหรือว่าชื่อห้างร้านของ Mike Ashley ขึ้นมานะครับตอนนั้นอ่ะคนบ่นกันยับกันเลยทีเดียวครับแต่ตอนนี้เขาไม่มี Mike Ashley แล้วกลายเป็นใครแล้วครับกลายเป็นเจ้าชายบินซาลมานแล้วก็กลายเป็นสโมสรที่รวยที่สุดในโลกเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าฤดูกาลนี้ถ้าจบ top 4ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบอกเลยนะครับว่าโอ้โหการซื้อตัวของนิวคาสเซิลน่าจะมีความว้าวกันอย่างแน่นอนครับแต่ว่าถ้าจะขยายเพิ่มเนี่ยจริงๆนิวคาสเซิลเคยมีแผนนะครับว่าอยากขยายสัก 60,000 ถึง 65,000 ที่นั่งแต่ต้องก็มารอดูนะครับว่าจะมีการขยายแล้วก็จัดสรรปันส่วนอย่างไรแต่นี่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเพราะว่าสโมสรที่ดีสโมสรที่ปังเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะทำการขยายสนามให้มันดูหรูโออาและนิวคาสเซิลกำลังจะไปถึงจุดนั้นคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้กับ New Project ของนิวคาสเซิลนี้ครับ